นี่ฉันว่าฉันก็ทำให้เธอเยอะมากแล้วนะ จะเอาอะไรอีกอะ
เอ้ยแค่นี้ก็แค่นี้
เอองั้นอยากได้อะไรอะจะเอาแบบนี้เหรอ แบบนี้ใช่ไหมะ
ให้ฉันเหรอคะ
ก็ให้เธอละ รับไปสิ
นี่เป็นดอกไม้ที่ฉันชอบด้วยสิ
ทีแรกว่าจะซื้อกุหลาบแดงให้ แต่เจ้าของร้านบอกความหมายของดอกนี้ให้ฟัง ดอกนี้หมายถึงความชื่นชมขอบคุณและซื่อสัตย์ฉันว่าเหมาะกับเธอดีก็เลยซื้อมา
แต่มันยังมีอีกความหมายหนึ่งนะคะ
อะไรเหรอ
กุหลาบชมพูสื่อถึงคำปฏิญาณแห่งรัก
ไม่ต้องรู้หรอกค่ะ
โธ่
<laughs> ฉันมีความสุขมากเลยค่ะ ทีนี้ก็เหลือแค่ให้ฉันขี่หลังคุณ
ไอ้อะไรเนี่ยนี่เธอยังไม่เลิกอีกเหรอ
แน่นอนค่ะ พนักงานพาร์ทไทม์มีเป็นล้านคนทั่วประเทศ แต่ฉันกลับยืนหนึ่ง ตำแหน่งนี้ ได้มายากแค่ไหน คุณอยู่สำนักงานใหญ่มาก่อน น่าจะรู้ดีนี่นา
เฮ้ยเออก็ได้ ฉันจะให้เธอขี่หลังครั้งนี้พอ วิหนึ่ง
ช่างเถอะค่ะ
เฮ้ยก็ได้ก็ได้ก็ได้ สามวิ ไม่มีการต่อรองแล้วให้สามวิตกลงไหม
<laughs> หันหลังมาซะดี
ฮ่าเธอนี่มันเหลือเกินจริงๆ รอเดี๋ยวนะ ขอฉันเกรงเข่าก่อนนะ อ่ะขี่เลย
ๆ พร้อมนะคะ
หนึ่งสองสาม จ้าเอาละหนึ่งวิ สองวิสามวิลงไป รีบลงไปได้แล้วฮะ
ดึงลงให้ได้สิคะ
ให้ดึงเองเหรอนี่นี่ปล่อยได้แล้วนี่นี่อย่าให้ใช้กำลังนะเดี๋ยวเจ็บตัวแล้ว นี่ไม่ปล่อยเหรอโถ่
ไม่ปล่อย
ปล่อยฉันได้แล้ว คุณยศ
안녕하세요
ซีรีส์พากย์ไทยมาไวสุดที่วิว กดเลย
และอย่าลืมกดไลค์
กด subscribe
กดกระดิ่งให้กับพวกเราด้วยนะคะ